ปัสสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะ อาโวธมานามหปลายติมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัพพิโนโมตมานาทังสุ ปัจจิมันนิสังราชาวิรุปโคปัสสาสติมาคานังอาธิปติมหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะ ภาโวธมานามหปลายติมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัพพิโนโมตมานาทังสุ อุตรัญญติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะ ภาโวธมานามหปลายติมันโตชุติมันโตวันวันโต